สวัสดีนักเรียนทุกคนนะจ๊ะ วันนี้เป็นวันพิเศษนะรู้ไหม
วันอะไรเหรอคะคุณครู
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของกระต่าย Easter กันนะจ๊ะ
กระต่าย Easter เหรอคะ
โอ้พี่เอกนั่งก่อนดีกว่าพี่ฝน กระต่าย Easter คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้สิครูเขากำลังบอกพวกเราอะเฮ้ยดูเหมือนว่าตอนนี้เรามาอยู่กันในชั้นเรียนของคุณครูงั้นเหรอ
น่าจะใช่อ่ะนะ
เอาล่ะพวกเราตอนนี้ต้องหาที่นั่งก่อนแล้วล่ะพี่เอก
นั่งนี้แล้วกัน
มาแล้ว
เอาละเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะนักเรียน
ได้ค่ะคุณครูขา
นี่ครูทำสไลด์ PowerPoint มาด้วย
โอ้ดูสิหน้าตาของกระต่าย Easter เป็นแบบนี้นี่เอง
ใช่ กระต่าย Easter มีไข่ด้วยนะจะบอกให้
กระต่ายออกลูกเป็นไข่เหรอคะคุณครู
ไม่ใช่แต่เขาชอบสะสมไข่แล้วก็มาทาสี อุ้ยดูนั่นสิ
โอ้ นั่นคุณครูหนูเห็นกูตาย
ไหนกูตายพี่ฝนไม่เห็นมีอะไรสักตัว
เนี่ยกูตายพี่เอกเมื่อกี้พี่ฝนเห็นกูตายเดินไปตรงนั้นน่ะ
ตรงไหนเนี่ย
เดินไปในพุ่มไม้อะจอร์จนายเห็นหรือเปล่าเมื่อกี้จอร์จก็เห็นเหมือนกันพี่ฝนพี่เอกจอร์จเห็นกูตาย
อ้าว ใครที่เชื่อว่ากระต่าย Easter มีจริงมั่งจ๊ะ
หนูเชื่อค่ะครูหนูเชื่อมากเลยเพราะว่าเมื่อกี้หนูเห็นค่ะครูขา
เชื่อ เหรอเอาแต่ว่าพี่เอกไม่เห็นน่ะพี่เอกเชื่อไปก่อนก็ได้นะ
เดี๋ยวบอกคุณครูก่อนเมื่อกี้หนูเห็นจริงๆนะคะคุณครู
ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะที่เห็นนั่นน่ะก็เป็นกระต่าย Easter นั่นแหละ
เฮ้ยมาแล้วหมดเวลาเรียนแล้วอ่ะเดี๋ยวนะครูเขาบอกว่าอะไรเนี่ย
เอาล่ะทุกคนต่อไปเป็นเซอร์ไพรส์ใหญ่ของโรงเรียนเราเดี๋ยวออกไปข้างนอกนะจ๊ะเป็นกิจกรรม Easter
อะไรนะคะคุณครู
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเฮ้ย
อย่าบอกนะคะว่าให้เราเก็บไข่ Easter งั้นเหรอ
พี่ฝนเพื่อนนั่งมึนอยู่ในนี้คนหนึ่ง
พี่เอกมาเร็วเข้าตอนนี้เราจะต้องเก็บไข่ Easter แล้วล่ะคุณครูเขาบอกว่าต้องให้เราเก็บไข่ทั้งหมด10 ใบด้วยกันนะ
พร้อมหรือยังจ๊ะ
พร้อมแล้วค่ะครูขาหนูพร้อมมากเลยค่ะ
Go
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
พี่ฝนพี่เอกเห็นนี่แล้วหนึ่งลูก
พี่เอกอยู่ไหนอะ เจอแล้วเหรอเฮ้ยมันหายไปไหนแล้ววะหายไปแล้วอะนี่ไงนี่ไงนี่ไงหนึ่งลูกหนึ่งลูก
เฮ้ยเพื่อนเก็บไปแล้วว่ะ เฮ้ย เจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้วเหรอนู่นเจอตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
ใช่
เอาพี่ฝนยังเก็บไม่ได้เลยอะ
อ๋อ แสดงว่าถ้าเพื่อนเก็บเราก็จะได้ไปด้วยใช่ไหม
เก็บไม่ทันเลยอะ เดี๋ยวนะมันยังมีอีกหรือเปล่า
หืม เฮ้ย
ครบหมดแล้วงั้นเหรอ
พี่ฝนนั่นตัวอะไรอ่ะ
<laughs> ฉันคือกระต่ายบันนี่ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะเมื่อกี้ที่พวกนายเก็บไปคือไข่ของฉันเองอะฉันเอามาวางเดือบ
<laughs> อะไรกระต่ายเป็นอะไรอ่ะ
ฉันเอามาวางทิ้งเอาไว้ตรงนี้เพื่อให้พวกนายเล่นสนุกกันยังไงเล่า
เดี๋ยวนายเอามาวางเหรอ
เมื่อกี้ฉันลิ้นพันกันขออภัย
ทำไมนายเป็นกระต่ายที่หน้าตาแปลกมากเลยนะ
ทำไมอ่ะกระต่ายอีสเตอร์หน้าตาเป็นแบบนี้ไม่ได้หรือยังไงอ่ะทำไมกัน
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเห็นเพื่อนหยิบไม้แล้วฉันก็คันไม้คันมือ
นาย
ขอด้วยคน
พวกนายอย่ามาทำร้ายฉันนะไม่งั้นฉันจะรีบลงรูเดี๋ยวนี้เลยล่ะ
อ้าวทุกคน เดี๋ยวเรามีเวลา1 ชั่วโมงแล้วกลับเข้ามาในห้องเรียนนะจ๊ะ
1 ชั่วโมงงั้นเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักคุณกระต่ายอีสเตอร์หน่อยดีกว่าแต่ว่าทำไมหน้าตาเขาดุจังเลยอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ฝน
ก็พวกนายเอาไม้เบสบอลมาไล่ตีฉันยังไงเล่าฉันก็เลยต้องดุแบบนี้นะเฮ้ยเดี๋ยวพี่เอกกระต่ายอีสเตอร์ไปแล้ว
อ้าวเขาจะวิ่งหนีไปในรูแล้วว่า
ไม่ได้การแล้วฉันต้องวิ่งหนีลงรูก่อนแล้วพวกนายถือไม้เบสบอลมาอย่างนี้ฉันกลัว เฮ้ยเห็นไหมพี่เอกเอาไม้เบสบอลไปตีเขาอ่ะเขาหนีลงรูเลยเห็นเปล่า
อ้าวพี่ฝนเขาลงรูกันไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเพื่อนตามไปไล่ตีเหรอ
ปิ้ว หูหูห
เฮ้ย
ู
อะไรเนี่ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
นี่เราลงมาที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้นี่คือรูกระต่ายเหรอ
ใช่นี่คือรูกระต่ายน่าจะเป็นบ้านของเขานะ
โอ้ทำไมเป็นสีลุ้งอ่ะ
เดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน บ้านของเขาโอ้โห
โหเขาเปิดบ้านแล้วพี่ฝนดูสิ โห
ยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนด้วยนะพวกเราสามารถเข้ามาดูเข้ามารับชมสถานที่ที่สำหรับผลิตไข่อีสเตอร์ได้ด้วยล่ะนี่แหละคือแหล่งผลิตของฉันเอง
โหนี่นายทำแปลงแครอทไว้กินเองเหรอเนี่ย
ใช่แล้วฉันปลูกแครอทเอาไว้
สุดยอดไปเลยนะ
โอ้เยี่ยมยอดมากเลย
โหสุดยอดเลยอ่ะพี่ฝน
โอ้เยี่ยมเยี่ยมมากเยี่ยมมากแครอทน่ากินมากเลย
แต่ว่านายหน้าโหดไปหน่อยนะเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่อะไรอะ
อันนี้คือไข่นี่เอง
ไข่งั้นเหรอ
ใช่ไข่อีสเตอร์
โอ้สุดยอดมากเลย
โหขอรวมไว้ตรงนี้เหรอ
ได้แล้วฉันรวบรวมไข่แล้วก็ทาสีไว้ตรงนั้นน่ะเดี๋ยวพอถึงเวลาก็จะมีคนมารับไปอ่ะ
โอ้นายนี่สุดยอดเลยจะไปไหนอีกอะ
ไปไหนเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอไปดู ไข่อีสเตอร์หน่อยดีกว่า
ขอไปแล้วว่าพี่ฝน
โอ้สวยมากเลย ไข่อีสเตอร์อย่างสวยเลยอ่ะ
ไข่อีสเตอร์สวยมากเลย
ดูดิโหสวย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 
เราจะมาเก็บไข่อีสเตอร์กันในวันนี้
โอ้น่ารักมากเลยสุดยอดเลยอ่ะพวกเราไข่อีสเตอร์อย่างสวย
อือหือ
อ่ะแล้วคุณกระต่ายไปไหนแล้วเนี่ย
หายไปแล้วพี่ฝน
หายไปไหนอ่ะ
นั่นน่ะดิ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยคุณกระต่าย
<laughs> พวกเจ้าไม่มีทางรอดออกไปจากที่นี่หรอก <laughs> ลงรูมาแล้วไม่มีทางปีนกลับขึ้นไปได้อย่างแน่นอน
เฮ้ยคุณกระต่ายหัวร้อนซะแล้วอ่ะพวกเราไม่ได้ตั้งใจนะ
คุณกระต่าย พอพวกนายนั่นแหละเอาไม้เบสบอลมาไล่ตีฉันแบบนี้ฉันโมโห หัวร้อนแล้วเห็นเปล่า
ฮะโผล่ออกมาอีกแล้วอ่ะ
หนีแล้วพวกเราคุณกระต่ายคลั่งแล้วอ่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่เอกจะดับความคลั่งเขาเองไม่
เฮ้ย คุณกระต่ายคลั่ง
นี่ เฮ้ยทำไมตีแล้วเขาไม่เป็นไร
เพจต้องหนีก่อนตอนนี้เขาหัวร้อนเขาเป็นอมตะ
โอ้
เฮ้ยดูดิดูดิโอ้โห
กระต่ายหัวร้อน
โอ้โห
เดี๋ยววิ่งหนีดีกว่าอันตราย
ระวังระวังระวังไข่อีสเตอร์จะแตก
พี่ฝนออกมา
เดี๋ยวความหวังของการเก็บไข่ของหลายๆคนจะไม่มีเอานะ
โห
โอ้เพื่อนๆหนีกันใหญ่เลย
พี่เอก โดนไฟลวกไปหน่อยหนึ่งด้วยอ่ะ
โอ้ยพี่ฝนขึ้นไปบนนี้นี่ดีกว่านี่แอบแล้วได้แล้ว
เอาขึ้นไปบนนั้นเหรอ
ได้แล้วได้แล้วแอบได้แอบได้โอ้โหน่ากลัวมาก
แอบบนนู้นน่ะเหรอ
ใช่ใช่ต้องขึ้นมาแอบแล้วพี่เอกเร็ว
ฮึบฮึบขึ้นไงอ่ะ
มาแล้วคุณกระต่ายอุ้ยคุณกระต่ายอีเตอร์อยู่ข้างล่าง
อ้าว โหหัวร้อนใหญ่เลยอ่ะโอ้ย
โกรธโกรธฉันโกรธมาก
เฮ้ยเขากระโดดขึ้นข้างบนได้ด้วยเหรอ
กระโดดได้เหรอไม่ได้มั้ง
เมื่อกี้กระโดดลงมาจากข้างบนด้วยอ่ะ
โกรธโกรธมาทำลายข้าวของของฉันได้ยังไงดูสิ
เฮ้ยเต็มหัวเลยพี่ฝน
แครอทของฉันโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ขึ้นมาบนนี้ได้ด้วยเหรอ
บอกแล้วเขาขึ้นมาได้
โอ้ โหน่ากลัวชะมัดเลยช่วยด้วยกระต่าย
เขาตามพี่ฝนใหญ่เลยอ่ะ
ช่วยด้วยอย่า
อ้าวอยู่นี่แล้วว่ะเขาวาร์ปได้อ่ะพี่ฝน
ไปไหนแล้ว โอ้น่ากลัวชะมัดเลย
เขาไปไหนแล้วว่ะ
ไปไหนแล้วอะ หายไปแล้ว
เขาหายไปแล้วทุกคน
โอ้ย ดีนะที่พวกเรารอดมาได้อะ
โอ้
พี่หวานเมื่อกี้จอร์จโดนงับหางด้วยอะเฮ้ยอะไรอะ
โห เดี๋ยวนะ
จะบอกว่าเมื่อกี้เนี้ยกระต่ายอีสเตอร์ดูท่าทางจะไม่ใช่ตัวที่เป็นกระต่ายอีสเตอร์แล้วนะพวกเรา เฮ้ยเดี๋ยวพี่เอกเพื่อนบอกว่าอะไรไม่รู้อ่ะ
ข้างในนั้นพี่เอกเห็นอะไรบางอย่างอยู่ในกรงนะ
โอ้ยังไงเจอแล้ว
เฮ้ย
นี่ทุกคนดูนั่นสิคุณกระต่ายอีสเตอร์ตัวจริงก็ถูกจับมา
แสดงว่าเจ้าพวกนี้ไม่ใช่กระต่ายอีสเตอร์สินะ
ใช่แล้วพวกเราดูนั่นสิคุณกระต่ายอีสเตอร์ตัวจริงโดนจับช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยฉันที ช่วยฉันด้วยเจ้ากระต่ายตัวนั้นเป็นกระต่ายที่ไม่ดีเป็นกระต่ายหัวร้อนทุกคนช่วยฉันด้วยเดี๋ยววันอีสเตอร์จะไม่มีนะถ้าพวกนายช่วยฉันไม่ได้เนี่ย
ทำยังไงกันดีล่ะเนี่ยพี่ฝน
ก็ต้องช่วยอ่ะพี่เอก โอ้โห
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ลาวา
พื้นมันแยกออกจากกันน่ะ
มันคือลาวา
โอ้ย
มันคือลาวา ไม่นะอย่าบอกนะว่าเราจะต้องกระโดดข้ามไปเหรอโอ้โหมันบึบบับบึบบับด้วยอ่ะพวกเรา
เราต้องไปช่วยคุณกระต่ายอีสเตอร์นะ
มันบึบบับบึบบับอ่ะดูนะ
ทำไงอ่ะ
โอ้ต้องกระโดดไปอ่ะถ้าไม่กระโดดแล้วก็ไม่รอดแน่นอน
ฮึบ ฮึบ
โอ้จะหมดเวลาแล้วเนี่ย
ฮึบจะหมดแล้วเหรอ
ใช่พี่เอกต้องกระโดดให้ดีนะ
กระโดดให้ดีอย่าให้หล่นใช่ไหม
มันต่ำๆสูงๆสูงๆต่ำๆระวัง
เดี๋ยวรอมันขึ้นก่อนนะนี่
ต้องรอมันขึ้นมันลงด้วย
รอมันขึ้นก่อนรอมันขึ้นก่อน นี่
เวลายังเหลืออยู่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนั่นเพื่อนตกลงไปแล้ว
มา เฮ้ย เพื่อนตกลงไปแล้วอ่ะ
สุดท้ายเรียบร้อย
สุดทางแล้วมาแล้วอ้าวอยู่ไหนอยู่ข้างบนพี่ฝนทำไงดีอะ
นี่ไงคุณกระต่ายอีสเตอร์อยู่ข้างบน
เรามาช่วยแล้ว
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยฉันทีตรงนั้นมันมีท่ออยู่เดี๋ยวพวกนายจะต้องเข้ามาตรงนั้นนะเนี่ยเหรอ ท่อเนี้ยเหรอ
เอาไม้เบสบอลหวดได้ไหม
มันคือท่อแอร์พวกเรา
ปัก โห
จะเหลือเวลาอีกไม่มากถ้าพวกนายไม่รีบช่วยฉันแล้วก็กระต่ายหัวร้อนตัวนั้นจะต้องจัดการฉันแน่นอน
ทำไงดีอะ
ต้องรีบไปช่วยอะดิ เข้าไปได้ไหมเนี่ย
มีทางอื่นไหมเนี่ย
เข้าไปได้ไหม ดูเหมือนว่าเราจะต้องวาร์ปไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะ
นี่ไงเพื่อนงัดท่อแล้วอุ๊ย
อะไรอะ
นั่นไงพี่ฝน
มันคืออะไรอะ
นั่นคือ
มันคืออะไรพวกเรา
ที่ผลิตไข่กระต่ายปีศาจ
อย่าบอกนะว่าที่นี่คือที่ผลิตไข่กระต่ายปีศาจที่นายบอกจริงๆงั้นเหรอ น่าจะใช่นะพวกเราเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราจะต้องรีบหนีแล้วล่ะ
ใช่เราต้องรีบไปช่วยกระต่าย Easter ให้ตัวจริงก่อน
ไปเร็ว
หุย
อะไรอะ
มีกระต่าย Easter ที่เป็นกระต่ายปีศาจยืนเฝ้าประตูอะไรอยู่ไม่รู้อ่ะ
เมื่อกี้มีกระต่ายหัวร้อน ตัวเดียวยังไม่พออีกเหรอตอนนี้เพิ่มมาเป็น2อย่าบอกนะว่าเป็น3ตัว เอาแล้วมาแล้ว
อ้าวเพื่อนจะลงไปลุยกับเขาเลยเหรอ
โอ้โห โอ้โห เพื่อนบวกเพื่อนบวกอย่างเดียวเลยเพื่อนบวกอย่างนี้เราก็ต้องบวก
เพื่อนบวกเพื่อนบวกเพื่อนบวกเราต้องบวกกับเพื่อน
เราต้องบวกกับเพื่อนด้วยละบวก
ถ้าเราไม่ช่วยเพื่อนอาจจะตายได้มานี่เพื่อนมานี่เพื่อนมานี่เพื่อน
เข้าไปตึบตับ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 นี
มานี่เพื่อน โหพี่เอกเหลืองแล้วว่ะทำไงดีอะ
่ พวกเราต้องทำงานเป็นทีมนะพวกเราต้องคอยดูแลกันละกันไม่งั้นเราอาจจะไม่รอดออกไปจากที่นี่ก็ได้โอ้โหอะไรอะ
เฮ้ย เฮ้ย วัด เกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยว ประตูเปิด
ประตูเปิดแล้วพี่ฝน
เอกเร็ว อยู่ไหนเนี่ย
วิ่งตามมาอยู่นี่ไง
ประตูเปิด เดี๋ยว
อะไรมืดๆน่ะ
เราต้องเตรีย มอะไรบางอย่างหรือเปล่าเนี่ยมันมีโคมไฟแถวนี้มั้งหรือเปล่าดูสีเหลืองมาเชียว
พี่ เอกเตรียมไม้กระบองโอ้
โอ้โอ้
หุยกระต่ายยักษ์อะ
my god เดี๋ยวนั่นไงคุณกระต่าย Easter ที่ถูกจับไป
นั่นไง
ยังไงก็ไม่มีทางช่วยเจ้ากระต่าย Easter ตัวนั้นได้แน่นอน เข้ามาเลยพวกนายแน่ๆจริงแล้วก็เข้ามาเดี๋ยวนี้เลยเข้ามาพร้อมกันเลย
ทำไมกระต่ายหัวเราะเหงือกเหงือก
<laughs> ช่วยฉันด้วย ไม่มีทางซะหรอก <laughs> จะเริ่มเจ็บคอแล้วล่ะ
เอายาอมไหมเดี๋ยวเอายาอมให้กิน เฮ้ยทำไมท่าวิ่งประหลาดขนาดนั้น
มาเร็วเร็วเร็ว กระต่ายท้องมาเนี่ย
พี่ฝน
เฮ้ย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 เขามีพลังงานบางอย่าง
เฮ้ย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  มันมีอะไรตกใส่ระวัง
เฮ้ยกระต่ายเอ้ยเราต้องขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยต้องกระโดดต้องกระโดดขึ้นมา
โอ้โหโอ้ยมันมีลาวาแน่นอนเลยเนี่ยเห็นไหม
แล้วไม้กระบองเราเอาไว้ทำอะไรได้เนี่ย
โอ้เกือบไป ตีไอ้ตีเอาลงได้ยังลงได้ยังลงได้แล้ว
ตีอะไรอ่ะ โหสั่นน่ะ
ลงได้แล้ว ลุยลุยลุย
นี่เหรอ ตอนนี้แหละตอนนี้แหละจังหวะนี้เราต้องหวดต้องหวดแล้วนี่
ลุยตีแหละตีแหละ ตี ตีตีเอาแล้ว
ตีซะเลยโอ้ยโหโดนกระแทกออกมา
โอ้ โหเขาดีดเราออกเขาดีดเราออกโอ้ my god
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นพี่ฝน
เดี๋ยวกลับไปรอเดี๋ยว
ฮะ
รอเดี๋ยว กลับไปแล้ว
มากลับมาแล้วกลับมา
กลับมาแล้ว
แล้วเหรอเลือดเต็มมาเลยนะ นี่หวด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 
เมื่อกี้เราติดอ่ะ เมื่อกี้เราติดผนังอ่ะ เฮ้ยเอาเยอะเอาเยอะโอ้เอาเยอะเอาเยอะโอ้ต้องรีบวิ่งออกต้องรีบวิ่งออก
เอาอีกแล้วต้องรีบวิ่ง ต้องรีบจุก ต้องรีบซุปเปอร์จุกออก แย่แล้ว
ต้องรีบขึ้นต้องรีบขึ้น
ขึ้นขึ้นขึ้นเร็วทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนไปแล้วเหรอ
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะเพื่อน
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกเราจะจัดการให้
โอ้ยตาลาย
อีกทีเดียวอีกทีเดียว
ตีตีตีทีเดียว
ทีเดียว ไอไอ
ตีเป็นร้อยทีแล้ว
ไอ ไอ
ทำไมคนนี้ยืนสวยๆค่อยๆสะกิดเพื่อนดอ
โอ้โอ้โอ้
วิ่ง วิ่ง โอ
no ไม่น้ะเจ้าพวกมนุษย์
ย
ไม่
เรียบร้อยแล้วเหรอ
ไม่ เฮ้ยพี่เอกดูท่าทางเขาก็ไม่ได้วายร้ายอะไรสักหน่อยนี่นะ
เขาวายร้ายนี่แน่นี่แน่นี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 ่
แล้วพี่ฝนอยู่ไหนแล้วเนี่ยพี่ฝน
วิ่งมาวิ่งมา
เขาไม่ได้เป็นวายร้าย
นี่
ช่วยด้วย ใครก็ได้ฉันไม่ได้เป็นวายร้ายบัดนี้โธ่เอ้ยฉันขอโทษจริงๆความจริงแล้วฉันก็เป็นกระต่ายตัวดีๆนี่แหละแต่ว่าพวกนายอะมาตีฉันฉันก็เลยโกรธหัวร้อนแบบนี้สิ
อย่ามั่วดีกว่า โอ้ยพวกเธอหายไปไหนมาตั้ง5 ชั่วโมงว่าแต่ว่าทำไมชุดครูแปลกๆ
ครูค่ะเมื่อกี้หนูเจอกระต่ายบันนี่หัวร้อนนะคะหนูก็เลยหวดเข้าไปอะค่ะครู
โอ
แต่ความจริงแล้วนะพี่เอกเราก็ไม่น่าไปทำเขานะเราไปทำเขาก่อนนะเพื่อนนั่นแหละเพื่อนอะตีแต่ว่าเราไม่ได้ตีนะตอนแรกอะ
้
เราตามไปดูเขาเฉยๆ
แต่เรา save Easter ไว้ได้เลยนะครับคุณครู
อุ๊ยแสดงว่ากระต่ายหัวร้อนตัวนั้น ก็ต้อง ไปไหนแล้วอะ
ไปนอนอยู่ในรูแล้วตอนนี้คุณกระต่ายตัวจริงออกมาเรียบร้อยแล้วนะ
โอ้ออกมาแล้วเหรอแล้วทำไมมันเอียงกระเท่เร่แบบนี้อ่ะอ้าวจบ
<laughs> จบแล้ว
โอ้สุดยอดไปเลยงั้นหมายความว่าเราสามารถ save คุณกระต่ายบันนี่อีสเตอร์ได้แล้วใช่เปล่า
ใช่วันนี้เรา save คุณกระต่ายได้เรียบร้อยแล้วนะ
โอ้โห ใครอยากเป็นคุณกระต่ายจ่ายมาซะดีๆ650
โอ้โหไม่ไหวนะ
bye bye คุณกระต่ายเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมา
อ่ะ
save คุณกระต่ายใหม่ก็แล้วกันนะวันนี้ bye bye จ้า
วันนี้ก็บ๊ายบายนะครับกลับบ้านกันดีกว่าพี่ฝน
ไปกลับบ้านกันดีกว่า